เรื่องที่เป็นประสบการณ์จริง น่าอนุโมทนามากที่ได้ส่งต่อเรื่องราวนี้มา เผยแผ่เกี่ยวกับประวัติหลวงปู่สวง นี่ไม่ใช่นิยายที่แต่งขึ้น แต่เป็นเรื่องราวชีวิตจริง ที่สานุศิษย์หลวงปู่ ได้สัมผัสประสบการณ์กับองค์ท่านหลวงปู่สวง เทวดาเดินดิน ณ บ้านเดื่อ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ขณะแม่กำลังดำนาอยู่นั้น พระรูปหนึ่งเดินมาหา แล้วถามหาบ้านกระมัน ว่าไปทางไหน แม่เงยหน้าขึ้นแล้วชี้บอกว่า หลวงพ่อต้องเดินอ้อมห้วยน้ำนี้ไปอีกไกลโข แล้วหลวงพ่อมายังไง แม่เลยหาน้ำอาหารถวาย ซึ่งเพลพอดี พอหลวงพ่อฉันเสร็จก็เดินทางไปตามที่แม่บอก แวบเดียว แม่ก็มองตามหลวงพ่อ เห็นหลวงพ่อเดินอยู่อีกฟากห้วย แม่ตกใจ เรียกพ่อมาหา พระอะไร เดินเร็วข้ามห้วยไปอยู่ฝั่งโน้นแล้ว เทวดาแน่นอนพ่อมึง เกิดมาไม่เคยพบ เคยเห็น ทุกคำพูดเป็นภาษาเขมรนะครับ ภาษาถิ่นบ้านผมพูดเขมรทั้งบ้านอีกเรื่อง ปู่มานอนที่บ้าน แล้วชาวบ้านที่ได้ข่าว ก็จะมากราบขอหวยปู่ ปู่ได้เขียนยันให้ที่ฝาห้องนอนพี่สาว ได้เป็นครู และเขียนยันตามรูปที่ส่ง ยังไม่มืดเท่าไหร่ ปู่ชีใส่ที่ที่ผ้านอน เช้าแม่เอาผ้าไปซัก อัศจรรย์ใจมาก ฉี่ไม่มีกลิ่นเหม็น หอมเหมือนฉี่เด็กๆ ถ้าแม่แอะใจช่วงนั้น คงได้เอาผ้าไว้บูชา แต่คงไม่มีบุญ เลยไปซัก ตกเย็นปู่จะกลับไปกระท่อม แม่เรียกพ่อให้ไปส่งปู่ ค่ำมืดพอดี พ่อสตาร์ทมอไซค์ซูซูกิเลิฟไปส่งระยะทางไกลเกือบ แปดสิบ โลได้ พ่อบ่นในใจว่า มืดค่ำแล้ว มอไซค์จะส่งไปถึงกระท่อมใหม่นอ จังหวะนั้นเอง พ่อมองเข็มไมล์มอไซค์มันขยับไปถึง หนึ่งร้อย พ่อคิดว่าปู่คงแสดงให้รู้แล้ว สักพักไปถึงปั๊มน้ำมัน พ่อบ่นอีกว่า ไม่มีรถยนต์กระบะมารับปู่ไปส่งบ่นอ มืดมากแล้ว แสงไฟรถก็ไม่พอ ไม่ทันขาดคำก็มีรถกระบะมาจอดใกล้ปู่ อ้าว หลวงปู่ นิมนต์ไปรถผมครับ มืดแล้ว ปู่เลยไปรถกระบะกับคนนั้น พอพ่อกลับมาถึงบ้าน แม่ถามว่า อ้าว พ่อไปส่งปู่ยัง พ่อตอบว่า ไปส่งนี่เพิ่งกลับมา แม่ตกใจ พ่อ พ่อ ไปส่งที่ไหน นี่มันยังไม่ถึงสิบนาทีเลย ทำไมเร็วจัง แม่ขนลุก พ่อบอกว่าขับมอไซค์เหมือนเหาะไป พ่อก็กลัวว่าสบงปู่จะติดล้อเกิดอุบัติเหตุ แต่ปู่นั่งเฉย เข็มไมล์มันไปลิบเลย